สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ เรามาอัปเดตกันหน่อยนะคะ ละครเรื่องใหม่นะคะของดิลบาที่คู่กับคุณเฉินชิงฉีนะคะ ช่วงนี้ก็มีการปล่อยโปสเตอร์ ปล่อยคลิปออกมากันรัวๆเลยนะคะ ก็ชาวเน็ตก็ตื่นเต้นดีใจหรือว่าเอ๊ะใกล้กำหนดจะมีการ on air แล้วหรือเปล่านะคะ แต่ว่าก็เคยได้ยินเนาะข้อมูลจากคุณดิลบาว่าเรื่องนี้จะ on air ในช่วงแบบต้นต้นปีนะคะ quarter ที่หนึ่งของปี สองพันยี่สิบหก เนาะ ซึ่งก็ต้องไม่ไม่ใช่ปี สองพันยี่สิบห้า พวกเราก็เอ้ยตายแล้วทำไมต้องรอนานจังเลยนะคะ แต่ว่าก็ถือได้ว่าเป็นการจับคู่อันทรงพลังนะคะ ชื่อไทยของเรื่อง Love on the Turquoise Land ก็คือลิขิตรักจากฟากฟ้าค่ะ เรื่องนี้แอดหวานเล่านวนิยายไว้นะ แต่เล่าไว้ประมาณครึ่งเรื่องนะคะ ยังไม่ได้ต่อให้จบ อืม เดี๋ยวก่อนอีกสักแป๊บหนึ่งนะคะ ตอนนี้พยายามเร่งให้เรื่องไอ้งามบุปผาสกุณาเวอร์ชันนวนิยายต้นฉบับ โอ้ตอนนี้กำลังสนุกเลยนะเพื่อนๆ คือพอดีเรื่องไอ้งามบุปผาสกุณาเนี่ยมันยาวไง อืม มันแบบเกือบเจ็ดร้อยตอนนะเพื่อนๆ หมายถึงเจ็ดร้อยตอนในนิยาย แต่ว่าเวลาแอดหวานเอามาเล่าเนี่ย แอดหวานก็จะรวมประมาณแบบเออสาม สี่ ห้าตอนเอามาไว้เป็นหนึ่งตอนของแอดหวานอะไรประมาณเนี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นมันก็ใกล้จะจบแล้วล่ะ มันต้องไปจบที่ประมาณแบบเออสามร้อยกว่าประมาณนี้นะคะ ตอนนี้แอดหวานก็สองร้อยเอ่อกว่าแล้วเช่นเดียวกันนะ เพื่อนๆที่สนใจนะคะ สามารถจะไปฟังกันได้ที่ช่องสมาชิกนะคะ ของหวานชูก้า Love Chinese Novel and Series ค่ะ ไปเสพนวนิยายกันนะคะ โลกวัน โลกวรรณกรรมกันนะคะ ก็แหมจินตนาการกันอโลฮาแล้วก็บอกเลยรายละเอียดเนื้อเรื่องไม่เหมือนในเวอร์ชันละครที่ดูเป็นแนวตลาดตลาดแบบนี้นะคะ เรากลับมาที่ Love on the Turquoise Land กันค่ะ ตอนนี้โปสเตอร์ที่ปล่อยออกมานะคะ ไม่ใช่เป็นเรื่องราวของแบบสังคมเมืองโดยทั่วไปแล้ว แต่เป็นเรื่องราวเหมือนแบบเออดิลบาของพวกเราพร้อมจะต่อสู้กับอะไรบางอย่าง พระเอกของพวกเราก็แต่งตัวโอ้โหยังกะจะออกรบเลยนะ <laughs> เหมือนเป็นสายลับเหมือนเป็นแบบสไปเดอร์แมนอะไรประมาณนั้นค่ะ เรื่องนี้นะคะจริงๆแล้วมันก็เป็นเรื่องราวที่ท่านผู้แต่งท่านเดียวกันกับเรื่องซือเถิง เพราะฉะนั้นแล้วก็ยังจะมีเรื่องราวความลึกลับอยู่นะคะ การค้นหาความเป็นอมตะจะมีสายเลือดนึงอะไรเงี้ยทางพระเอกแล้วก็ทางนางเอกที่รู้ความลับเรื่องราวของความเป็นแบบอมตะขึ้นมาได้อะไรประมาณนี้นะคะ แล้วทีนี้ตอนเปิดตัวตอนแรกเนี่ยโอ้โหนางเอกมาพร้อมแผนเลยนะคะ แล้วก็จัดการพระเอกซะอยู่หมัดเลย แล้วก็พอต่อมาพระเอกก็แบบเฮ้ยพระเอกอะเก่งมากอืมพอเขาตั้งตัวได้เขารู้ละว่านางเอกนี่เป็นอันตรายต่อเขา คือนางเอกอะหลอกพระเอกนะคะไปให้กลุ่มคนกลุ่มหนึ่ง ซึ่งก็เป็นระดับศาสตราจารย์เลยทีเดียว เอาไปทำไมเอาพระเอกไปขังไว้ที่ล้าวหมูเพื่อนๆเอาไปเก็บขังไว้เป็นหนึ่งเดือนเลย <laughs> ทำให้พระเอกก็แค้นมากเลยนะคะ แล้วทีนี้ต่อมาเนี่ยพระเอกอะหลบหนีออกมาได้นะคะ ก็ทำให้นางเอกก็รู้ตัวละ ว่าเดี๋ยวพระเอกจะต้องตามนางเจอแน่ๆเลยนะคะ แล้วก็ตามเจอจริงๆ แล้วก็โอ้โหนางเอกของเราก็สู้สุดฤทธิ์ในในวันแรกที่พระเอกตามมาถึงบ้านน่ะนะคะ ก็ต่อสู้กันตอนกลางคืนเนาะต่อยเตะโน่นนี่กันใหญ่เลยนะคะ <laughs> ถือได้ว่าเรื่องนี้ได้บูแน่นอน เรื่องนี้ได้บูแน่นอน แล้วก็ต่างคนต่างได้แผล แต่ว่าพระเอกของเราก็อ่อนให้นิดๆหน่อยๆนะคะ แต่ว่าความที่พระเอกกับนางเอกอะค่ะเขาก็มีปมปมหนึ่งที่อยากจะรู้เหมือนกัน ดังนั้นแล้วเนี่ยเดี๋ยวปมนี้แหละที่เขาจะมาแบบว่าเออ เป็นนางเอกก่อนที่ง้อนะ เพราะว่านางเอกรู้ว่าพระเอกเอาตายแน่ๆ <laughs> นางเอกก็เลยเหมือนกับส่งสัญญาณไปว่านี่นะอยากคุยด้วยโน่นนี่นั่นนะคะ จากนั้นพอมาคุยกันก็อ่ะไหนมาคุยมามาดูซิว่าส่วนไหนที่จะได้ข้อมูลเพิ่มเติม เพราะว่าทางฝั่งพระเอกนี่เก่งในเรื่องของของยาแล้วก็การแพทย์อะไรเงี้ยนะคะ แล้วทีนี้ทางฝั่งของนางเอกเนี่ยเหมือนแบบรุ่นตั้งแต่รุ่นพ่อแม่แล้วนะคะ ก็มีเรื่องราวของการตามหาความเป็นอมตะอยู่อะไรอยู่นะคะ ก็เลยได้มาแชร์ข้อมูลกัน แล้วจากนั้นก็แบบเออ spark กันขึ้นมานะคะ ในตอนที่ดูจากตัวอย่างนะคะ บางท่านที่ไม่เคยรู้ว่าต้นฉบับมันคืออะไรมาก่อน อาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยเรื่องนี้มันเกี่ยวกับเวทมนต์หรือเปล่า เวทมนต์คาถาไหมอะไรเงี้ยมี dark dark นะคะ <laughs> แต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะไม่ใช่แต่วิธีการเล่าเรื่องอ่ะมันจะมีแบบนางเอกของพวกเราเป็นคนที่เออเป็นศิลปินที่ชอบปั้น พอเป็นศิลปินที่ชอบปั้นแล้วสิ่งสถานที่ที่นางเอกชอบไปคือวัดแล้วก็วิหารเก่าๆ ดังนั้นมันจะมีแบบโอ้ยเหมือนเป็นรูปปั้นน่ากลัวน่ากลัวเหมือนผีเหมือนอะไรเงี้ยคือปรากฏมาเยอะนิดนึงก็เลยนึกว่าเนาะเหมือนมีเวทมนต์ผีสิงอะไรหรือเปล่านะคะแต่จริงๆแล้วไม่ใช่เป็นงานของนางเอกของพวกเรานางเอกเป็นศิลปินเป็นนักปั้นที่มีชื่อเสียงมากก็เลยทำให้พระเอกอะรู้ไงก็เลยตามเจอว่าตกลงแล้วบ้านอยู่ไหนอะไรยังไงนะคะก็เรื่องนี้ถ่ายทำนานนะเพื่อนๆแล้วก็ไปถ่ายทำที่เมืองที่แบบเออเป็นเมืองที่มีศิลปะวัฒนธรรมแน่นๆเขาชื่อว่าเมืองหนิงปัวนะคะเมืองหนิงปัวเนี่ยถ้าเกิดว่า on air ปุ๊บน่าจะเป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คสำหรับนักท่องเที่ยวโดยเฉพาะชาวจีนก็คงจะต้องไปเเยี่ยมเยือน <laughs> จะใช้คำว่าเหยียบย่ำก็ไม่ได้ต้องเรียกว่าไปเยี่ยมเยือนนะคะตามรอยของเรื่อง Love on the Turquoise Land นะคะสำหรับเรื่องนี้เรื่องนี้ถ่ายทำประมาณแบบเออเขาบอกว่าเกือบห้าเดือนด้วยกันถือว่านานมากเพราะมันไม่ใช่ซีรีส์ย้อนยุคไงมันเป็นซีรีส์แนวปัจจุบันแต่ว่าถ่ายเกือบห้าเดือนถือว่าเยอะนะคะคือเขาบอกว่าเริ่มตั้งแต่วันที่สิบเก้ามีนาคมปีสองพันยี่สิบสี่แล้วก็ไปเสร็จสิ้นนะคะช่วงแบบประมาณวันที่เก้าวันที่สิบสิงหาคมนะคะในปีเดียวกันนั่นเองก็เกือบห้าเดือนด้วยกันนะคะแล้วก็เรื่องนี้นะคะก็มี นวนิยายต้นฉบับแน่นอนก็อย่างที่แอดหวานบอกผู้แต่งนะคะคุณเว่ยวี่ก็เป็นคนเดียวกับที่แต่งซือเถิงเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นแล้วซือเถิงก็ทำให้คุณจิงเทียนนะคะก็มีความโด่งดังเป็นอย่างมากคนจำเธอได้จากเรื่องนี้เยอะเนาะตอนนั้นแสดงคู่กับพี่สองปินของพวกเรานะคะพี่จางปินปินนั่นเองค่ะเรื่องนี้จะเป็นแบบเรื่องที่ต้องใช้จินตนาการด้วยแล้วก็เรื่องของความเป็นจริงผสมผสานกันนะคะแล้วก็เรื่องราวเกิดขึ้นมีความเป็นแฟนตาซีเพราะมีความเชื่อว่าอะไรนะที่มันสามารถจะทำให้คนเป็นอมตะได้มีการทดลองด้วยนะแบบเอา เอาคนนะคะไปเหมือนกับไปฝังดินเอาไว้แล้วก็มีการปลูกเหมือนเหมือนปลูกเหมือนปลูกคนเหมือนปลูกต้นไม้อ่ะเพื่อนๆเออเพื่อที่จะ เชื่อว่าเชื่อว่ามนุษย์เนี่ยนะคะสามารถที่จะเอามาทำเป็นตัวยาที่ใช้เป็นอมตะได้แต่จริงๆแล้วอ่ะอืมจริงๆแล้วมันจะเกี่ยวข้องกับนอกโลกมันจะเกี่ยวข้องกับเอเลี่ยนเพื่อนๆมนุษย์ต่างดาวนะคะก็ <laughs> มันเกี่ยวกับมนุษย์ต่างดาวเกี่ยวกับนกฮูกอะไรประมาณนี้ที่มันมีความลึกลับลึกลับหน่อยอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันแล้วกันนะคะเดี๋ยวละครใกล้จะ on air แล้วส่วนท่านใดที่ชอบนวนิยายต้นฉบับก็สามารถจะไปฟังที่แอดหวานเล่าได้เนาะสำหรับซีรีส์เรื่องนี้นะคะก็แน่นอนว่าต้องใช้การเล่าเรื่องแบบสองช่วงเวลาก็คือต้องเป็นช่วงของรุ่นพ่อแม่ของพระเอกเนาะแล้วก็รุ่นรุ่นพ่อแม่เอาง่ายๆมันต้องมีพ่อแม่ของนางเอกด้วยแน่ๆแต่ว่าพ่อแม่ของพระเอกก็น่าสนใจมากเพราะว่าพ่อของพระเอกเนี่ยพอมาทำเหมืองปุ๊บเนาะขุดเหมืองลงไปลึกๆแล้วก็ไปเจอสิ่งมีชีวิตอันหนึ่งซึ่งมาแบบเปล่าเปลือยเลยนะคะ <laughs> นั่นแหละซึ่งตอนแรกอะตอนอ่านนิยายก็จะนึกว่าเป็นผีแต่จริงๆไม่ใช่ไงก็เป็นเหมือนกับเอ่อเป็นมนุษย์จากต่างดาวอะไรประมาณนี้นะคะซึ่งก็จะไปเฉลยในช่วงท้ายๆเรื่องนั่นเองค่ะแล้วก็ฉากแอคชั่นที่เกิดขึ้นนะคะหลังจากที่พระเอกนางเอกสู้กันเองแล้วเลิกเลิกสู้กันมา tag team กันนะพวกเขาก็ต้องไปสู้กับไอ้นกฮูกนั่นแหละไปสู้กับไอ้ต่าง ต่างดาวเอเลี่ยนเนี่ยแหละนะคะซึ่งละครเรื่องนี้นะก็มีมีความเขาเรียกว่าความโหดด้วยนะอืมความโหดด้วยเพราะว่าไอ้พวกนั้นมันมาเพื่อจะทำให้ยีนส์หรือว่าโครโมโซมของมนุษย์มันมีการเปลี่ยนไปไงเหมือนเหมือนทำ เหมือนอะไรอ่ะตัดต่อพันธุกรรมอะไรประมาณนี้นะคะก็จะช่วยเพิ่มให้อายุยืนยาวขึ้นแต่มันก็มีราคาที่ต้องจ่ายนะเพื่อนๆคือสภาพร่างกายมันก็ไม่ได้เหมือนกับมนุษย์แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันก็จะมีความแบบเออดูเดินแข็งๆดูแห้งๆดูอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็บางคนก็จะมีลักษณะที่เหมือนเป็นบ้าไปเออเป็นบ้าเหมือนมันจะแบบเป็นเรื่องราวที่โดนเหมือนเหมือนเป็นมีความเป็นโรคระบาดด้วยอ่ะอย่างสุนัขอ่ะที่มัน ที่มันทำให้ศพคนตายมีลักษณะคล้ายๆกันเหมือนถูกกัดถูกฉีกอยู่ตลอดเวลาซึ่งตอนแรกทางตำรวจเองก็บอกว่าเออน่าจะเป็น น่าจะเป็นแบบการถูกทำร้ายแล้วก็ฆาตกรรมจากสัตว์แต่จริงๆแล้วมันเป็นคนเพื่อนๆเป็นคนที่มีพฤติกรรมเหมือนสัตว์เออมันมีหลายเรื่องราวมากเลยนะคะสำหรับในเรื่องนี้ก็แน่นอนว่าเพื่อถ่ายทอดนะคะความเป็นตัวละครที่บูได้เนี่ยอย่างทางผู้ชายนะคะคุณเฉินชิงฉีเขาบอกว่าเขาลดน้ำหนักลงถึงสิบห้ากิโลกรัมเลยอ่ะเพื่อนๆโอ้โหเออจะได้ใส่ชุดอะไรได้ดูแบบเออได้ดูดีๆมั้งอืมไม่รู้ไม่แน่ใจแต่ว่าปกติคุณเฉินชิงฉีนะคะเอ่อต้นตำรับหลัวชั่วของพวกเราตรงกงเนี่ยก็ดูดีอยู่แล้วนะปกติเขาก็ดูดีอยู่แล้วแต่ว่าตอนถ่ายทำเรื่องนี้น้ำหนักเขานะคะคือเตรียมตัวมาลดไปสิบห้ากิโลอาจจะเหลือแค่กล้ามเนื้อรินๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะนางเอกของพวกเรานะคะชื่อเนี่ยจิ๋วลั่วค่ะพระเอกของพวกเราชื่อเหยียนถัวนะคะก็บอกแล้วตอนเจอกันเป็นศัตรูกันมาตั้งแต่ต้นเลยนะคะ <laughs> แล้วก็ไม่มีความไว้วางใจให้ซึ่งกันและกันเลยค่ะแต่ว่าต่อมาพวกเขาก็เปลี่ยนนะโดยนางเอกเป็นผู้ง้อไปก่อนนะคะเพราะว่าไม่อย่างนั้นพระเอกมาต่อแยไม่เลิกสักทีมาต่อแยแบบแบบโหดๆด้วยไงนางเอกก็เลยขอเป็นพันธมิตรจากนั้นพวกเขาก็เริ่มต่อเอ่อเริ่มต่อสู้กับคนอื่นเพราะว่าทั้งคู่เคียงบ่าเคียงไหล่กันไปต่อสู้กับคนอื่น <laughs> จากนั้นความรักใคร่ของพวกเขาก็ค่อยๆพัฒนาขึ้นหลังจากการร่วมมือหลายครั้งนะคะเป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมาค่ะเหยียนถัวนะคะตัวของพระเอกนั้นเป็นคนโคตรฉลาดนะคะเก่งไปทุกเรื่องเลยแล้วก็สายตาก็แบบมองทะลุปุโป่งเลยอะเป็นคนที่สายตาเฉียบแหลมมากเลยนะคะแล้วเขาก็ส่วนใหญ่แล้วเนาะบทก็จะเป็นคนที่เขามาพันแผลให้นางเอกของพวกเรา <laughs> มักมักจะต้องลงเอยด้วยการที่เขาต้องมาดูแลนางเอกของพวกเรานั่นเองนะคะแล้วเขาก็ต่อมาเนาะหลังจากที่รักแล้วเขาก็ปกป้อง ปกป้องนางเอกของพวกเรานะคะอยู่อย่างเต็มที่เลยนะคะไม่ว่าจะเป็นการโจมตีที่ร้ายแรงขนาดไหนเนี่ยเขาต้องเอาร่างของเขาไปบังไว้ก่อนแล้วก็มันต้องมีบทคลาสสิกเนาะบทพูดคลาสสิกว่าผมจะปกป้องคุณเองนะคะโอ้โหตายแล้วค่ะแล้วก็จะกลายมาเป็นคู่หูที่ดีที่สุดในชีวิตจริงในละครด้วยนะคะเรื่องนี้บอกได้เลยว่าจบดี happy มากเลยนะคะแล้วก็มีฉากต่อสู้เยอะด้วยก็รอชมบทบาทนะของคุณดิลบาของพวกเรากับคุณเฉินชิงฉีนะคะพวกเราก็คงจะได้พบกับคุณดิลบาเนาะในงานวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมนี้นะคะ Tencent Video Starlight เราก็น่าจะได้พบกันค่ะ <laughs> เธอน่าจะไปเพราะว่าเรื่องนี้เนาะเจ้าภาพก็คือ Tencent Video เลยก็ต้องไปแบบร่วมงานอยู่แล้วยังไงก็อย่างน้อยถึงละครยังไม่ได้ on air เนี่ยมันก็มีรางวัลนะเพื่อนๆรางวัลที่เขาเรียกว่าเออรางวัลที่เป็นละครแบบความคาดหวังสูงนะคะผู้ชมแบบเออชอบอยากจะดูมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะเรื่องนี้ก็ติดหนึ่งในนั้นด้วยเช่นเดียวกันเดี๋ยวเราก็ต้องรอดูเนาะว่าคุณดิลบาของพวกเราจะไปชุดไหนอะไรยังไงนะคะพรมแดงเดินชุดไหนบ้างแล้วก็ในงาน Starlight นะคะในปีนี้ของ Tencent Video ก็ได้เจอน้องเจ้ารู้สึกแน่ๆเลยนะคะก็เห็นว่าประกาศแล้วเนาะว่าไปนะคะเอาละค่ะขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆหวานลาไปก่อนนะสวัสดีค่ะ